สวนน้าชาติพลเอกชาติชายชุณหะวัณ มิตรภาพ มิตรภาพ จุดชมวิวครับจุดชมวิว ชมวิวสวนมิตรภาพ ชมวิวนี่ขึ้นลำตะคองครับ ลมแรงนี่ เขื่อนลำตะคองครับ เขื่อนลำตะคองน้ำ พอมีแต่น้อยยังน้อยอยู่ ลำตะคอง ภาพ ลำตะคอง